ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เล่าสู่กันฟัง กับผม Worapas Boonmun วันนี้ขอนำท่านมาพบกับพี่สุบิน ขนิษฐ์ทอง อดีตนักวิชาการสวนสาธารณะ เทศบาลตำบลกองดิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ผู้ที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงชันโรง มานานกว่า 10 ปี ปัจจุบันท่านได้ตั้งกลุ่ม วิสาหกิจชุมชน ผู้เลี้ยงชันโรงกองดินขึ้น และมีแนวคิดในการจัดตั้งธนาคารชันโรง ทั้งยังร่วมงานกับ มหาวิทยาลัยต่างๆในการทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของชันโรง ตอนนี้ผม อยู่ที่บ้านพี่สุบินแล้วนะครับ เราได้พูดคุยกันหลายเรื่อง จากนี้ไปเนี่ยจะเป็น คลิปวิดีโอที่ ไม่ได้ตัดต่อนะครับเพราะว่าเป็นประโยชน์กับ ทุกท่านนะครับมีข้อคิดในการทำงานอยู่ด้วย ครับตอนนี้เรากำลังพูดถึง ชันโรงพันธุ์จิ๋วคิชกูฏ เชิญท่านชมต่อได้เลยครับ
เก็บน้ำหวานได้ 20% เพราะฉะนั้นเขาเลยผสมเกสรได้เก่งกว่าผึ้งเขา 50-50
อ๋อ
ผมก็ทำรูเข้ามาถึงนี่เลย
เนี่ยอันนี้เขาทำรูเข้าไปถึงนี่แต่เขาไม่ทำปากรู
โอ้ อืม
ใช่ไหมฮะ
อ๋อครับผม
เขาไม่ทำปากรู
ครับ
สายพันธุ์นี้ไม่ทำปากรูแต่เขาทำรูเข้า อันนี้น้ำหวาน
อืม ครับ
อันนี้ไข่แก่อันนู้นข้างล่างนู้นไข่อ่อน
ครับ
ในหนึ่งรังจะมีนางพญาตัวเดียว
อืม
ตอน ผึ้งงาน ผึ้งนางพญาจะเป็นตูดใหญ่ๆถ้ามันนางพญามันเกิดมาเนี่ยผึ้งงานจะพาหนีไปอยู่รังอื่น
ครับ
เป็นรังล่อรังอื่น
อืม
เขาทำงานทั้งวันเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็เป็นปัญหามันมีเชื้อราใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
เชื้อราเป็นปัญหา แล้วก็มีตัวห้ามตัวเบียนที่กินมีหนอน
ครับ
มีปลวกมีมดมีจิ้งจกมีตุ๊กแกกังหางคางคก
ครับ
ศัตรูครับ
ที่กินก็ได้
ที่กินเขาได้ฮะ
แต่อันนี้ก็ถือว่าหลังนี้ปลอดภัยใช่ไหมครับ
อันนี้ก็ถือว่าปลอดภัย
ครับ
แต่มีปัญหาคือจิ้งจกมาคอยดักกินหน้าประตูตรงนี้
อืม ครับ
ไอ้นี่มา ติดมันนั่นได้จิ้งจกนู่น
อืมเอายางอะไรมาใส่เนี่ย
ไอ้ กาวดักหนูอะครับเอามาวางดักจิ้งจก
อ๋อ เอามาดักจิ้งจก
มันคอยจะมากิน
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยมันติดไปแล้วจิ้งจกมันขึ้นง่ายถ้าแบบ
ครับ
เอาขาเอสลอนอย่างเขียวนู่นนะเนาะผมว่ามันจะดีกว่าไงก็เลย
อืม อืม ผมก็เห็นเขาเอาขาไอ้ท่อมาก็เลยเอ๊ะเหตุผลอะไรทำไมไม่ใช้ไม้
ไม้ปวกขึ้นปัญหา
อา
มดขึ้นได้ง่าย
ครับ
ศัตรูมันขึ้นได้ง่ายไงผมว่าอย่างจิ้งจกมัน
ครับ
ขึ้นได้ผมก็เลย เขาก็คิดกันในสมาคมว่าน่าจะเป็นอย่างนี้
อืมผ่านการคิดแล้วว่างั้นเถอะ
ระหว่างการคิดขบวนการแล้วรังทดสอบรังแล้ว
ครับ อืม ก็อย่างว่าเอ๊ะผมสงสัยนะทำไมไม่ใช้ไม้
กำลังก็พัฒนาไปเรื่อยๆคราวเนี้ยเมื่อก่อนละรังใหญ่ๆทำไปอย่างเงี้ยสมัยก่อนนะ
ครับ ครับ
อันนี้มาจากเขากูทำอย่างเงี้ยหาได้ก็ทำกันแล้วก็นักวิจัยเขาอะพวกดร.ชามาพวกอาจารย์มหาลัยเกษตรศาสตร์เขาคิดมากล่องมันน่าจะสูงแค่9 เซน
ครับ
กว้างแค่20ลึก30 ก็เลยก็พัฒนามาเดี๋ยวนี้จะเป็นกล่องรูปแบบเนี้ย
อืม ครับ
คือการพัฒนากล่องมันทำงานง่าย
ครับอืม
ทำงานง่ายกล่องมันไม่สูงเหมือนเงี้ยมันแยกยาก
ครับ
ก็เลยว่าเอากล่องแบบนี้กันนายทำงาน
นี่คือไซซ์ที่เหมาะสมแล้ว
ไซส์ที่เหมาะสมสำหรับขนเงินหลังลายครับเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนของผมก็เป็นอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ลิงเก่าๆปัจจุบันเลี้ยงมา10 กว่าปีก็ใช้รังแบบเนี้ย มันก็เลยแบบมันทำงานยากลำบากเลย
อ๋อ
ของพี่สุ
เอามา
อืม
บินก็ที่ทับมาเนี่ยใครเรียนก่อนกันนะครับ
ผมเลี้ยงก่อนผมเลี้ยงปีทางสมัยตั้งแต่ชัยยุกิจเป็นนายกเป็นเกษตร
ก่อน
ที่ ศูนย์ผึ้ง
ครับ
อันนี้นานอันนี้รังเริ่มแรกสมัยเลี้ยงเลยยังไม่เคยแยกเลยคงแน่นหมดแล้ว
อื ม
เนี่ยมันพัฒนามา
ครับ
อันนี้ขนเงิน
ครับ อืม
เข้าไปอย่างนี้เลยเรียก
โอ้โฮนี่คือรังดั้งเดิมแล้ว
รังตั้งเดิมรังเก่าการรังตั้งแต่เริ่มเลี้ยงครับรังใหญ่ๆไม้อะ
<laughs> ครับ อันนี้คือรุ่นใหม่
ไอ้รุ่นใหม่ที่อันนี้ไม่ทำไม่ต่อแล้ว
ครับ
สั่งใต้
ทางใต้ทำมาใช่ไหมครับ
ครับ สั่งใต้ถึงบ้านเราก็รังละ200ก็โอเค
ก็โอเคนะ
มันต้องไม่เสียเวลาเรา
ครับ
ก็เลย <laughs> ทำเองต่อเองเนี่ยต่อสั่งเองอะไรเอง
อืมแต่ก่อนนี่ทำเองเลย <laughs>
ไงก็มาเนี่ยอันนี้พัน อันนี้ปากหมู
ครับ
อันนี้ไว้ศึกษาครับว่าเด็กมาเรียนรู้แล้วก็
อืม
สั่งมาจากใต้
สั่งมาจากใต้เลย
ครับอันนี้สั่งมาจากใต้ปากหมู
โอ้โฮ โอ้ชันเขา
อันนี้พันปากหมู
โอ้ยิ่งใหญ่มาก
น้ำหวานอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
นี่นะครับเปาะน้ำหวานครับอันนู้นไข่อ่อนไข่แก่เขาก็เกสร
อืม โอ้โฮตัวยังกระแตนเลยครับ
เนี่ยมันมีปัญหาเชื้อราเขาอยู่บ้านเราความชื้นมันเยอะ
อืมความชื้น
ชั้นกินชั้นจะออกจะชัด
โอ้หอมนะครับหอมนะ
หอมแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้ป่ะก็ไม่เป็นไรเอามาศึกษา
ครับ นี่นานแค่ไหนแล้วครับ
ตั้งแต่วัน ผมสั่งมาตั้งแต่วันที่27 พฤษภาคม 66
อืม
ทอริตก้าปากหมู
ครับ ทอริติก้า
ครับ
27
ครับผม
โอ้โฮจดละเอียดเลยนะครับ
อันนี้สั่งรังนี้ 7,000 ตอนนั้น
7,000 เตรียมเป็นงานวิจัย
ทำเงยอันนั้นอันนี้คิตัน อันนี้พันคิตัน
ครับ
นี่บิงคาม่าคิตัน
ครับ
มา27มาพร้อมกัน
ครับ แม่
อันนี้คิตัน อันนี้คนละอย่างตัวปีกมันจะเป็น
โหน้ำเยอะ
ปีกมันจะขาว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 ครับอันนี้เขาเรียกพันคิตัน
ท้ายขาว
บิงคามิ
ๆบิงฮามี่ใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ใช่อันนี้บิงคามิ
อ้าว
อันนี้บิงคามิยางเขากินคนละชนิดกัน
หอมเลย
ครับ
อันนี้คือต้องกินยาง
คนละกลิ่นเลยเนาะคนละ
กินคนละกินกันเลย
อ๋อเดี๋ยวน้ำหวานเต็มมันเขาก็ปิดปากกันนะ
เนี่ยน้ำหวานเต็มเขาก็ปิดปาก
อืม
เวลาเราจะเอาเราต้องใช้สลิงดูด
อืม ครับ
แต่ถ้าเอาให้คนไปดูดนะเดี๋ยวเชื้อราเชื้ออะไรมันเข้าไป
จากปากเนาะอืมมันก็ไม่ควรหรอก
ทำลายเขา ไม่ควรเนี่ยอันนี้ไข่อ่อนไข่แก่ไข่ก็เขาแยกชั้นเลย
ครับ ครับ โอ้โอ้โอเครังเขาอยู่ตรงนี้เหรอครับ
เห็นไหม ตอนปกติมันอยู่นี่
ครับ
แล้วคนใต้เขาเอาต่อรังเขาก็ขึ้นขยายมาอยู่ข้างบน
ครับ อ๋อ
พอเขาเต็มข้างล่างแล้ว
ครับอืม
อย่างเงี้ย
ปกติอยู่ในตอนนี้
มันจะตอนนี้
ครับ
ถ้าอันเนี้ยถ้ามันเต็มมีตัวเพาะมีนางพญาเราก็ยกตอนนี้
ครับ
ก็ยกกล่องออกไปแล้วทำกล่องใหม่มาใส่
ยกกล่อง ไปเลี้ยงในกล่องได้เลย
ยกเนี่ยครึ่งกล่องเนี่ย
ตัวมันก็ไม่เยอะนะฮะ
ครับ
มันอยู่ข้างล่างอีกครับ
อ๋อ
มันมีรูมีเข้าอยู่ด้วย
ครับ โอ้โหสุดยอด
อันนี้ ผมยังไม่ได้พันธุ์สิรินธรกำลังหาพันธุ์
สิรินธร
กำลังหาพันธุ์สิรินธรอยู่
พื้น
พื้นเทอมมันอยู่ทาง
พื้น เดิม
น้ำตกเขาเมืองกาญแถวใต้
แถวเมืองกาญนะ
น่าจะมีผมยังไม่ได้อยู่กำลังติดต่อพวกให้เขาหาให้อยู่
ครับ โอ้อันนี้มาอยู่
อันนี้ก็ผมก็ไอสิ่งที่เหลือใช้
ใน
เอามาใส่ในนี้เลย
อื้อหือ สุดยอดเลย เตาไมโครเวฟ
ไมโครเวฟมันแกะไม่ได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ครับ
ก็ไปบอกที่บ้านแฟนว่าไอ้กองอากาศเครื่องยนต์นะครับ
ครับ
มันไม่อยู่ ผมแกะได้ป่ะพี่เดี๋ยวผมแกะให้ดู
<laughs> โอ
อันนี้วันที่เท่าไหร่ไม่รู้ผม
้ ครับ โอ้โห เอ้ามันดีตรงไม่มีเหล็กในไม่ต่อยเราเนี่ยเนาะ
ไม่ต่อยเรานี่นะผมไม่ได้เลี้ยงอ่ะผึ้งผมไม่อยากเลี้ยงมันต่อย
ครับ ครับ
เอาสลักออกไปยัง
เอาออกแล้วครับ
<laughs> ยังกลิ้งอยู่เลยนะ
มันกิ้งอยู่
เดี๋ยวเผลอไปเสียบปลั๊กเขาล่ะ
นี่ นะ
โอ้โห
เสียบปลั๊กก็มีไฟ
<laughs>
เอามีตัวพร้อมไหม
ครับมีแล้วมีแล้วโอ้โหนี่ลังครับ
มีใช้ได้มีแล้วใช้ได้แล้ว ใช้ได้แล้วก็คือเขาอยู่
ขนเงินมาอยู่เอง
ไม่ฮะผมจับแยกมา
อ๋อ
โอเคใช้ได้แล้ว
ครับเนี่ยสวยเลยครับสวยเลยโอ้โห
เนี่ย วัสดุเหลือใช้
ครับโอ้โห เออยี่ห้อนี้น่าซื้อไว้ใช้
นี่
เอาเมื่อกี้กดได้อยู่
กดได้อยู่กดได้เลยถ้าเปิดไฟเนี่ยมันไม่เสียแต่ว่ามันยังไงไม่รู้มันเวฟไม่ได้เห็นไหม
<laughs> ครับ ครับ
แฟนเขาก็เลย
เออบิงฮามิ
อ๋อนี่เขาคนมาแล้วเขา
เขามาอย่างนี้เลยเขายกมาอย่างนี้
เอาเรือไม่เอาเรือบาออกพากันแค่เบาเลยครับ
ใช่ครับเข้ามาอย่างนี้เลย
อืม
สั่งมา
ครับ
ยังมีในตอ
อืม
ในนี้ยังมีรังสองชั้นแต่มันยังไม่ขึ้น
ไม่ ขนุน ไม้ขนุนขนุนไหม
ครับ ไม้เนื้อแข็งนะครับ
ส่วนมากจะเป็นสมิงเทพา
เหมือนไม้ ประมาณนั้น หยาบหยาบ
นี่เป็นรังสองชั้น
สองชั้น
แต่ว่ามันยังไม่ขึ้นมาชั้นบน
ครับ
ผมแยกไว้
อืม โอ้ครับผม
อันนี้ก็โอเคแล้วใช้ได้
อันนี้ขนเงิน
ขนเงินอันนี้ใช้ได้แล้ว
ครับ ครับ โอ้สวยสวย
อันนี้รังสองชั้น
ครับ ตกลงว่า ขนเงินนี่ไม่ต้องรังใหญ่
ไม่ต้องรังใหญ่ ถ้ารังขนาดอย่างที่ผมว่า30 20 คูณ 30 คูณ 9 9 เซน
ครับ
9 เซน เดี๋ยวถ้าเขาเต็มรังล่างเขาก็ขึ้นมาอยู่รังบน
ครับ อืม นี่บ้านร่มรื่นดีมากเลยครับ
อันนี้อยู่ในตอ
ครับ
ธรรมชาติ
ไหน โอ้นี่
ในตอธรรมชาตินะ
โอ้โหเอาอีกมีทุกที่เลยนะ
เอาทีนี้เอา ตอนนี้เขาเอาตัวไปเช็คสายพันธุ์ที่ไต้หวัน
ครับ อันนี้คือพื้นที่เราใช่ไหมครับ
อันนี้พื้นที่เรา
ครับ
นี่คือรังธรรมชาติที่อยู่ในพื้นที่เรา
อืม
สายพันธุ์ที่อยู่แถวบ้านเรา
ครับ
นี่ครับตอธรรมชาติ เก็บ เมื่อกี้เพิ่งเอาไปส่งลิ แบนหนึ่งพันหนึ่งที่
ครับ
ต่อธรรมชาติอันนู้นเข้าไปอยู่เอง รังผมเก็บของมันเข้าไปอยู่
อ่า
เป็นเหมือนเป็นเพื่อเขาอาจจะย้ายจากไหนมาคือมันเกิดนางพญาเขาก็พานางพญาหนี
เนี่ยนะ จะอยู่มุมนี้ครับ ครับ
หารังใหม่อยู่
ครับ
ในตอน
โอ้นี่ก็ใช่
นี่ก็ใช่ เดี๋ยวหมด
โอ้โห
ทีนี้ก็วิธีการคือแยกขยายมีต่อมีล่อมีแยกขยายสามวิธี
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นป่าเบญจพรรณตรงนี้3 ไร่ แล้วมี